พาเจเด้นฝึกปั่นทางจักรยานเองครั้งแรกนะคะ โอ้ยเจเด้น ป้าอร่อยไหม
No, yes. No, yes.
เมื่อพ่อมาถึงบ้านนะคะ หลังๆนี่กินแต่บะหมี่หมูแดงตกปะปะ
Mhm.
เข้าใจอ่ะ
Zeker. Normaal maar baan, hier nou met rijst.
อยู่นี่โอ้โหเก่งค่ะ
Papa.
ก็หนูก็ทำไมหนูไม่บอกครูให้เข้าห้องน้ำล่ะคะ หนูได้บอกครูเข้าห้องน้ำไหมคะ
มา
เออ ก็มาโรงเรียนหนูยังไม่ยอมบอกครูอ่ะ
Happy Bob. Bob mama.
โอเค
ไปนะเล่นแบบนี้
ไปนั่งได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
หนูปั่นได้ปะ
ไม่ได้ ไม่
ปั่นได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ แม่ช่วยเหรอ
เย็นนะ อันนี้เขาบอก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 
อร่อยไหมคะ
อร่อย
สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ
อ้าว
ไปโรงเรียนสนุกไหม
ไม่หนุก
ชอบไหมคะ
ไม่หนุก
ไปอีกเนาะ
ไหม
เอาเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ หืมมานะคะ ก่อนออกจากบ้าน ก่อนจะไปโรงเรียนไปเห็นกระเป๋าโรงเรียนโอ้โห มีดราม่านิดหน่อยไม่แย่จมูก แบบคือแม่ไม่ไปโรงเรียนนะแม่ไม่ไปโรงเรียนนะ ไม่เอาโรงเรียนนะแม่นะไม่เอาโรงเรียนนะ จนถึงหน้ารั้วโรงเรียนก็ยังไม่เอาโรงเรียนนะ แต่พอเข้าเขตหน้าห้องโรงเรียนเท่านั้นแหละอารมณ์เปลี่ยน ตามภาพที่เห็นวิดีโอที่เห็นจากที่คุณครูส่งมาให้เลยค่ะ
กินกินกินเอาไก่ดูกัน
พาเจเด้นฝึกปั่นทางจักรยานเองครั้งแรกนะคะ จะไปกินไอศครีมแถวบ้านโอมากัน
Oh my.
ไงคะปั่นจักรยานมาครั้งแรก สนุกไหม ครั้งแรกที่เจเด้นปั่นมาแล้วหมิวปั่นตามตูดนะคะ ก่อนหน้านี้เจเด้นเคยปั่นมาแล้วครึ่งทาง เผลอทำไอติมร่วงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าข้างหน้าหมิวปาดทิ้งไปแล้ว คือครั้งก่อนเจเด้นเคยปั่นมาได้ครึ่งทางแล้วอันนั้นน่ะหมิวเดิน แล้วก็ ให้เจเด้นปั่นบนทางเท้าบ้าง บนทางเดินบ้าง ไม่ใช่บนทางเดินบ้าง บนทางจักรยานบ้าง แต่รอบเนี้ย มีความเชื่อมั่นในตัวเขาเพิ่มขึ้นมาแล้ว นะคะ ก็อยากปั่นก็เลยให้ลองปั่นดู ก็ทำได้ดีมากเลยใช่ไหมครับ
Deze kan net niet.
ค่ะ โอ้ยเจเด้น
Aduh.
แล้วไอติมแม่เมียน่าก็ขโมยไปวันหลังก็สั่งช็อกโกแลตนะลูกนะมิลานะ
Aduh.
เนี่ยของเมียน่ากินไม่หมดแม่ไม่ชอบรสเนี้ย
Aduh.
อะไรนะ
ย้อนแบบนี้ด้วย เอาใหญ่มาก
อะไรใหญ่มาก
อันนี้
อะไรล่ะ
ใหญ่มาก
มันหัวแม่ <laughs> ดึงก็เต็มหัวแม่สิ
ใหญ่มาก
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ใหญ่มาก
ไม่ต้องเอาไปใส่นู่น ถอนหญ้ามาถอนหญ้าเลย
โซยานะโซยา
พูดให้มันชัดสิ <laughs> แล้วทำไมไปถอนหญ้าจะนอนก็ไปนอนในบ้านนู่น
ไม่
อุ้ย โอ้โหพี่เจเด้นสนุกไหม
ชาบะอีมาชาบะอี
มีหลานนะ
ชาบะอี
ออกไป
ชาบะอี ชาบะอีมาชาบะอีมาชาบะอีมา
ไม่ได้ถ่ายพี่เจเด้นเลยดูดิ
ชาบะ อีมา
แม่จะถ่ายพี่เจเด้น
ชาบะอีมา
มีนะนะบอกว่า
ชาบะอี
หมดยัง
I'm a big goer.
อร่อยไหม
I'm a disco goer.
ดิสโก้อะไรนะ
Goer.
อร่อยไหมคะผักอ่ะ
Baby gummies.
บรอกโคลีนานๆกินทีก็อร่อยนะแต่กินบ่อยๆลูกก็ไม่
Ba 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 8 3 3 4
กิน
4, 5, 4, 8, 8,
5 6 7 Bop. <laughs> Boop and yeah.
1. Yeah, do 1, 2, 3. And then 2,
5 3 4 5 6 8.
4, 5, 2, 4, 4.
นะคะ
What else can do?
ของแม่ยังไม่เสร็จค่ะแต่แม่รอกินพร้อมป้าป่าก็ได้ป้าป่าไปออกกำลังกายนะคะเด็กๆก็ไปกินข้าวกันก่อน ให้แม่นั่งอะไรนะ อันนี้ตรงนั้นไม่มีเก้าอี้เลยนะ ตรงนั้นไม่มีเก้าอี้เลยนะ
When I klein was doet hij meer.
อะไรมะม่วง
อันนี้มะม่วง
แตงโม เอาอีกไหม
Yes. No, yeah.
ปลาอร่อยไหมคะ
1 2
เอาสองอันค่ะ เห็นได้ปลาอร่อยไหมคะ ปลาอร่อยไหม
No, yes. No, yes. No, yes.
ครับลูกครับ อ๋อแบบเบาๆเหรอครับ โอ้เบา อันโอ้ยอันนี้
Daddy, yes.
อร่อยไหมครับลูก บรอกโคลี่มันก็เหมือนต้นไม้เล็กๆเลยนะ เหมือนไหม เหมือนปะ อันนี้เป็นต้นไม้ อันนี้เป็นพุ่มไม้ใบไม้ เอ้า
ไป
เหมือนไหม
แม่บอกอะไร
แม่บอกว่าบรอกโคลี่มันก็เหมือนต้นไม้เลย เหมือนไหม หรือว่าเหมือนปะ กินต้นไม้ทั้งต้นเลย <laughs> อร่อยไหม เมื่อพ่อมาถึงบ้านนะคะ Wat nou? อะไรตะโกนอะไรกันฮะเอาไป
Ja.
เอาไปหยิบไปเล่นไปหยิบไปลูกไป
Ga je nog mijn neus spelen? Nee.
เดี๋ยว
Ik wil mijn neus spelen.
กินข้าวอยู่ลูก แม่กับป้าป่าเพิ่งกินข้าว จะกินขนมก็ไปกินขนมกันก่อนไปหนูกินข้าวกันเสร็จแล้วไม่กรี๊ดจะได้แม่เจ็บหูมากเลย
Niet doen. Is niet leuk.
บอกให้ฟังนะ ไม่ได้บอกให้เถียงให้ทำนะ
Is niet leuk voor me.
อร่อยไหมวะ
Zeker. En? Hoe was het voor je originale? Vrolijk nog steeds? Of was je wel eigen?
ทำเดือโอเปน
Ja, kom kijken.
เจเด้น้องไม่อยากกินช็อกโกแลตลูก น้องอยากกินขนม หนูเปิดกล่องขนมให้น้องหน่อยน้องเปิดไม่ได้
Ja.
1, 2, 3, 4, 5.
หนูเปิดให้น้องหน่อย สิ
Nummer 5 snoepje eten.
Dan moet je een zakje nemen. Als je een zakje neemt, zit meer snoepjes in.
Nee.
Zo'n zakje.
Welke?
Zit er in die doos, zakjes.
Nee.
Jawel toch? Nee, dat is chocola. Dat is geen snoep.
Oh, geef mij helpen.
We hebben geen snoep gepakt voor de Milana.
Papa, geef mij helpen.
อืม
Ja hoor, ik ga je wel helpen. Ik dacht dat Jade jou ging helpen.
Nee.
Dus je pakt alleen maar chocola voor jezelf.
แบบ
Oké.
Ja, welke deur opengemaakt?
ประตูโรงเรียนวันนี้ น้องเป็นคนเปิดประตูเลย
Mama.
จ้าลูก อร่อยไหมคะ
Mama,
Lekker.
Kopieën.
ร้องเพลงด้วยเหรอ
Kijk.
ร้องเพลงที่โรงเรียนเหรอ
Kijk. Oh,
เอลซ่าด้วย
En naar mama.
แล้วก็แม่
Nou, mama. Oh.
Ja?
อร่อยนะคะ
Ja.
นานแล้วนะไม่ได้กินข้าวปกติหลังๆนี่กินแต่บะหมี่หมูแดงตกไปปะ
Mijn mama.
Mhm.
เข้าใจอ่ะ
Zeker. Normaal naar bami en nou met rijst.
อืม เนื้อน้ำไม่เสียงดัง อร่อยไหมขนมอ่ะ
ไม่มีขนม
เหรอ
Lekker, snoepie? We hebben nog geplast op school.
ในแป้งเปิด
Ja, in de pamper geplast.
Nee.
Ja, niet op school geplast op de wc?
Nog niet.
Nee?
Nee.
Hoezo niet?
Nog niet. Maar hier wel geplast in de wc.
Ja?
Ja.
Ja. Nog niet.
Nee?
อยู่ที่บ้านยังเข้าห้องน้ำเลย
Nog niet.
In klaar van school zeg ik vraag hun waarom ik plassen in mijn pamper.
Dat is dat aan jou.
Ja.
Waarom zij in de pamperplas?
Ja. <laughs>
Wijsneus.
En leuk op trampoline.
Voor mij? Ja, moet je alleen niet te waar doen, want ik denk dat hij dat niet fijn vindt.
Kapot. <laughs> ที่ไร
Mm-hmm.
น้องเมีย
Maar eigenlijk wel, maar
<laughs> ไม่มีแล้วนะ แอปอกนิด
ga je niet doen. Ga je niet doen. Maar niet uit, maar ik heb nog een toetje.
Wie kan.
มีเบียร์ตังเก้า
Nee, mijn.
Maar eigenlijk moet ik gewoon standaard alleen maar zoveel eten, toch?
B
Ja,
B B
Dat is het beste.
ik probeer doe ook
Ja.
B B
klein beetje rijst bij jou.
Voor jezelf ook.
Mo
Ja.
Niet meer snoepen.
B B go go.
Minder.
Minder.
Bijna niet.
Papa is mijn bedo.
Bijna niet. Wil je Playdate spelen? Ja. Wat ga je maken nu?
Ik ook maar
Wat ga je maken?
1, 2, 3, 4, 5.
ไอ้กู
Eierkoek.
แล้วก็เนมขอขอบคุณกับทุกคนกับแม่ก่อนไหม ขอขอบคุณทุกคนนะคะ
No.
ที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง ใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Doe daar maar. Doe daar maar. Geef het.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Doei doei.
จะนั่ง อ่ะสวัสดีค่ะก่อน โอ้สวัสดีค่ะดีๆลูก
Doei doei.
สวัสดีค่ะสวยๆสิ สวัสดีค่ะ
Zeg maar doei doei.
บ๊ายบาย